23 กรกฎาคม เวลา 11.41 น.ตามเวลาในไทย จีนปล่อยจรวดบรรทุกยานสำรวจดาวอังคาร ตามโครงการเทียนเหวิน-1 ขึ้นจากฐานปล่อยจรวดที่ศูนย์อวกาศเหวินชาน ในมณฑลไหหนาน ทางตอนใต้ของจีน ยานเทียนเหวิน-1 ประกอบไปด้วยภารกิจ 3 ส่วน ได้แก่ การเข้าสู่วงโคจร ลงจอดที่พื้นผิวดาวอังคาร และปล่อยยานสำรวจพื้นผิวดาวอังคารออกมา จากนั้นจะอยู่บนดาวอังคารเป็นเวลา 3 เดือนดาวอังคาร เท่ากับ 92 วันของโลก บนสภาพพื้นผิวโครงสร้างทางภูมิศาสตร์และสภาพอากาศของดาวอังคาร และจะส่งสัญญาณข้อมูลสิ่งที่ค้นพบกลับมายังโลก ยานลงจอดและยานสำรวจพื้นผิวมีน้ำหนักรวมกัน 1,300 กิโลกรัม เมื่อถึงชั้นบรรยากาศดาวอังคารแล้วจะถูกปล่อยออกจากยานแม่แล้วลงจอดสู่พื้นผิวดาวอังคารด้วยร่มชูชีพ ในส่วนของยานสำรวจมีความสูง 1.85 เมตร น้ำหนัก 240 กิโลกรัม ภารกิจค้นหาแหล่งน้ำและสัญญาณอื่นๆ ที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร โดยยานสำรวจติดตั้งอุปกรณ์ล้ำสมัยอย่างน้อย 6 ชิ้น รวมไปถึงกล้องธรณีวิทยา กล้องมัลติสเปกตรัม เรดาร์ตรวจจับใต้พื้นผิว และอุปกรณ์ตรวจจับสภาพอากาศ นายหลิว ตงเจี๋ย รองผู้อำนวยการศูนย์อวกาศแห่งสำนักงานอวกาศแห่งชาติจีน เปิดเผยว่า ความท้าทายคือ เมื่อยานลงจอดเข้าสู่บรรยากาศของดาวอังคาร ก็จะต้องลดระดับความเร็วจาก 20,000 กิโลเมตร ในระยะเพียง 7 นาที เพื่อที่จะลงจอดบริเวณพื้นผิว โดยต้องมีการสแกนตรวจหาความปลอดภัยในการลงจอด เทียนเหวิน-1 ตั้งชื่อตามบทกวีโบราณเก่าแก่กว่า 2,000 ปีของจีน โดยภารกิจสำรวจดาวอังคารแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของจีน หลังจากจีนประสบความสำเร็จดาวเทียมดวงแรก คือ ตงฟงหง-1 หรือบูรพาแดง-1 เมื่อปี 2513